เราจะมาสอนโหลดเกมยันเดเระ ตั้งแต่อันดับแรกก็พิมพ์
จะจอยบุฟเฟ่ทั้งทีก็3ชิ้น 299 ไปเลย
ว่า
คละได้หมดไม่สนแบรนด์ไหน
ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ ให้พิมพ์ว่า ยันเดเระมีลิงก์นะ พอเจอลิงก์นี้แล้วใช่ไหม คลิปเนี้ย ก็ กดเข้าไปเลย
11ถึง15 นี้ถูกสุดเที่ยงคืนถึงตี 2 ช็อปสินค้าลดมากกว่า
แล้วก็กดที่อันนี้
80%บน Shopee ราคาดีแบบนี้ 2 ชั่วโมงเท่านั้น
ไม่มีเลย
แถมแจกโค้ดลดเพิ่มอีก 50
กดแล้วก็ นี่มันจะมีคลิป
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมา
เจอเขาอีกแล้วนะคะ
แล้วก็
จากหายกันไม่นานเลย คิดถึงกันมาบ้าง <laughs> วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมยันเล่นเหมือนเดิม
นี่ก็กดเข้าไป
EP เท่าไหร่ไม่รู้นะคะจำไม่ได้เหมือนกัน
นี่พอกดเข้าไปแล้วก็ กดดาวน์โหลดถัดไป แต่เราขอไม่กดก็แล้วกัน กดเองเลยนะ ก็ กดที่อันนี้นะ อย่างที่ลูกศรเขาชี้อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็ขอกลับสวัสดีค่ะก็ขอกราบ